กลับมาที่เรื่องราวที่เราพูดไปนะครับในช่วงแรกนั้นคือเรื่องราวแมวของบัวขาวก็คือเจ้าไทเกอร์นะครับล่าสุดนั้นก็ยังไม่สามารถจับตัวได้ว่าใครเป็นคนทำร้ายหรือว่าจริงๆแล้วเกิดอุบัติเหตุกับแมวกันแน่แต่บัวขาวเนี่ยก็ไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับเพื่อความสบายใจแล้วก็อย่าลืมนะครับการทำร้ายสัตว์ตอนนี้เนี่ยเขามีพรบในการคุ้มครองนะครับ
ครับ อืม ครับ
เห็นแล้วก็สงสารนะครับคือใครมองไม่ออกเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเขาเดินแล้วมีอาการเจ็บนะครับ
ครับ
ตรงบริเวณง่ามขาเนี่ยคือพอไปหงายท้องดูอีกทีเนี่ยโอ้โหเลือดเต็มเลยนะครับเหมือนกับโดนของมีคมมาก็น่าจะเป็นมีดเนี่ยแหละครับ อาจจะสับเข้าไปตรงง่ามขาหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเจ้าตัวไปเล่นหรือเปล่านะครับแต่บัวขาวเนี่ยไม่แน่ใจพอเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็สังเกตการดูก็พาไปหาหมอก่อนที่โรงพยาบาลสัตว์ศรีวรานะครับแพทย์วินิจฉัยว่าบาดแผลเนี่ยโดนของมีคมแน่ๆครับบัวขาวก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความนะครับลงบันทึกประจำวันที่สน.ลาดพร้าวเพื่อเป็นหลักฐานว่าไทเกอร์น่าจะถูกคนทำร้ายในช่วง
ครับ
3-4 วันที่ผ่านมาครับ
ก็สงสารเขาเนาะเราก็เลี้ยงดูหรือว่า ดูแลเขาอย่างเงี้ยเราเขาก็ต้องให้เขาแบบ เหมือนกับอยู่แล้วมีความ อยู่กับเราแล้วเหมือนกับเขาได้ใช้ชีวิตอย่างของเขาอ่ะเหมือนกับเราได้ปกป้องเขาด้วยอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยสิ่งที่เราทำไปก็คือกลัวแบบสัตว์ที่เลี้ยงไว้นะครับอย่างเช่นหมาตัวเล็กอะไรเงี้ยมันก็ยังมีอยู่นะก็กลัวจะโดนอีก เราก็เลยไปแจ้งให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ทั้งนี้นะครับบัวขาวเปิดเผยว่าภายในค่ายมวยบัญชาเมฆติดตั้งกล้องวงจรปิดเกือบ 20 ตัวนะครับซึ่งตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติแต่ในวันที่เห็นเจ้าไทเกอร์บาดเจ็บครับก็พบร่างแมวจรจัดซึ่งเป็นเพื่อนเล่นกับเจ้าไทเกอร์นี่แหละนอนตายบริเวณริมรั้วบ้านฝั่งตรงข้ามในซอยโพแก้ว3แยก19สภาพศพเนี่ยถูกของมีคมบั่นคอเกือบขาดนะครับทำให้บัวขาวมั่นใจว่าเจ้าไทเกอร์น่าจะถูกทำร้ายในบริเวณนี้ซึ่งมุมนี้นะครับมีกล้องวงจรปิดสาธารณะที่กำลังเร่งขอตรวจสอบอยู่ครับ
ไม่ได้เมาหรือว่าเจาะจงไปทำมันผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่เนาะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปทำเขาอะนะถ้าเกิดว่าโกรธหรือว่าเห็นเขามาอยู่ในค่ายนู่นนี่นั่นหรือว่ามันใช่ <laughs> เจ้าของค่ายหรืออะไรก็คุยกันกับผมก็ได้อะไรเงี้ย
เขาก็มีพรบคุ้มครองสัตว์นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไปทำร้ายไม่ได้นะครับคือมันต้องมีเหตุผลนะครับมาตรา
ครับ
20 เขาบอกไปแล้วว่าถ้าทำร้ายสัตว์แบบมีเหตุผลเนี่ยสามารถเอาผิดได้นะครับบัวขาวก็เลยไปแจ้งความแต่ถ้าเกิดว่าอีกหนึ่งมาตราก็คือมาตรา
อืม
21 เนี่ยถ้าเกิดว่า สัตว์เข้ามาทำร้ายแล้วคุณสามารถ ปกป้องชีวิตตัวเองได้อันนี้ก็ต้องดูเหตุผลมันสมควรหรือเปล่าด้วยนะ
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเตะหมาด่าแมวในโหทำอะไรแบบที่มันไม่สมควรเนี่ยก็ไม่ถูกต้องผมบอกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าบัวขาวเจอเนี่ยมีโอกาสนะครับที่ทรายที่อยู่ในกระสอบเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นคนคนนั้นก็ได้
อืม
เตะจนเลือดคั่งออกมาเลยนะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับน้องแมวที่เป็นสัตว์โลกที่อยู่ร่วมกับเรามารวมถึงสุนัขด้วยนะครับ
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของบัวขาวนะครับนอกเหนือจากในการแข่งขันบนสังเวียนเวที
เป็นนักสู้ที่ดุเดือดแต่ว่าจิตใจในเอื้ออารีนะครับเพื่อนมนุษย์ของเราไม่ได้มีแค่
ครับ อืม
บรรดาญาติพี่น้องเราเพื่อนเราเท่านั้นแต่นี่นะครับสัตว์โลกทั้งสุนัขกับแมวเนี่ยอยู่คู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ
ครับ